เวลาเหล่านี้แค่ได้รู้ว่าฉันได้แค่นี้มันจะดีเท่าไร รักที่ดีเท่าไร ฉันโชคดีแค่ไหนได้พบเธอ เพราะรักแท้ของฉันได้ผ่านไปแล้ว และไม่มีครั้งใดจะดีเหมือนเดิม แล้วเธอล่ะคิดถึงกันหรือเปล่า
ยังไง
งานเงินก็ไม่มา ทำงานก็ทำงานแทนตลอด
แหมสำเนียงการพูดเหมือนจะวีนนะแต่หน้ายิ้มเชีย
เออดูมีความสุขนะเราน่ะดูเมื่อกี้เป็น
ครับ
เออ
ยังไงได้เห็นวิดีโอเซอร์ไพรส์
ก็ดี
นี่
ถึงพี่กินจะไม่มาแต่ว่าพี่กินก็ส่งพีพีมาเจอทุกคนแทนเขาไงเนา
ครับ
ใช่แล้วก็ตะกี้เนี่ยเล่นเกมกับเอ่อ
ะเนาะ
brother ต่อไปแล้ว
อ่า
อ่า
ทีนี้เล่นเกมกับเอ่อ คนพิเศษบ้างดีกว่า
อ่า
เอ เอสหรอ
อ่า ใช่
อืม เอ ไอ เอส ด้วยไง
เอ เอสด้วยอ่
อ่าโอเค
เอ ไอ เอสด้วย
าอ่า
ได้ครับ
แล้วก็คุณบิวกิ้นด้วย
วันนี้พีพีจะต้องมาเล่นเกมกับบิวกินแบบข้าม time zone
อ่า
ว้า อ่า
จะเป็นเกมทายใจดูซิว่าเราจะรู้ใจกันแค่ไหนถึงแม้ว่าตัวอยู่ไกลแต่ว่า เอ เอส ห้า จี เน็ตเขาแรงอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ได้ครับ
เรามาทายใจกันดีกว่านะครับเราจะมีโจทย์ทั้งหมดห้าข้อแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองคนนะครับพีพีจะตอบตรงนี้แหละส่วนบิวกิ้นจะตอบผ่านทาง วี ที อาร์ มา
ได้ครับ
อ่ามาดูว่าใจจะตรงกันขนาดไหนเรามา
ซึ่งเดี๋ยวพี่กินเราจะอยู่ขวาเรา
อ่ะโอเค
พี่กินอยู่
อ่า
พี่กินพี่กินจะโผล่มาจากตรงนี้นะ
ไหน พี่กินอยู่นี่
พี่กินจะโผล่มาตรง
ครับ
อ๋อตรง
นี้
พี่กินจะโผล่มาตรง
นี้
เออ
นี้เราไปที่ข้อแรกของเราเลยดีกว่า
เดี๋ยว ได้ค่ะ
ข้อแรกข้อแรกคำถามเอ่อวัดความใจตรงกันนะครับถามว่าระหว่างภูเขากับทะเล
ครับผม
พีพีบิวกิ้นชอบไปที่ไหนมากกว่ากัน
เดี๋ยวพี่ดาวจะให้พีพีตอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้พีพีเดาด้วยว่าถ้าเป็นกินเขาจะตอบว่าอะไร เออให้เรารู้ๆกันไปเลย
คือ ภูเขาทะเลเนี่ยเลือกทะเลอยู่แล้ว แต่บิวกิ้นเขาจะรู้ว่าหนูเลือกทะเล เพราะฉะนั้นเขาจะตอบภูเขา
อ่า
ก็คืออยากจะตอบให้มันมันคลาดกัน
ใช่ ต้องตอบให้มันผิด
เพราะว่าเขาไม่ยอมมาอย่างเงี้ยเหรองอนเหรองอนเหรอ
ใช่
งอนเหรอ
ใคร
งอนเหรอเราอะ
หนูงอนเหรอ กลับมาได้แล้วค่ะ
ได้เลยสัญญาณเน็ตแรงอยู่แล้วเอาล่ะเพราะฉะนั้นเอาจริงๆพีพีคิดว่าพี่กิ้นเขาจะตอบว่าอะไร
ภูเขาครับ
คิดว่ากิ้นตอบภูเขาเหรอ
ภูเขาแน่นอน
เพราะว่าคิดเขาก็จะคิดเหมือนกันว่าเราตอบว่าทะเล
คือเขาจะตอบอะไรที่ฉีกจากเรา
อ๋ออุ้ย
อันนี้คือเขาเรียกว่าเหมือนแบบเหมือนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งไงนึกออกไหม
ใช่สับขาหลอกกันแล้วก็อยู่
เออหลอกในหลอก
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่กิ้นว่าไงคะ
ผมชอบทะเลครับ พีพีก็ชอบทะเล
เออ
โอ้โห
เนี่ย
พีพีลูก เขาตอบตรงว่ะทำไงอ่ะ
เขาฉีกอีกแล้ว
เออ แต่ก็น่ารักนะ
พี่ดาพี่ดานึกออกป่ะคือพีพีเนี่ยจะตอบให้ถูกก็ได้แต่ตอบให้ถูกมันง่ายเกินไปเขาต้องการ
เออ ใช่ ใช่
อ่า
อะไรที่มันท้าทายกว่านั้น
แต่มันก็ยิ่งทำให้เห็นนะว่าเขารู้ใจกันมากจริงๆอ่ะ ซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะคะ
เออ งั้นถ้างั้นผมขอฉีกให้ได้ครบทั้งห้าข้อเลยได้ไหมล่ะถ้าจะมาเวนี้แล้ว
อ่ะ
อ่ะได้ครับ
ได้เลย
ลองไหมลองไหม
ได้ครับ
โอเค
ลองไหม
คำถามข้อที่สองถามว่า
ว่า
บิลกินกับพีพีเนี่ย ชอบอะไรมากกว่า ระหว่างดูหนังที่โรงหรือว่าที่บ้าน
ดูหนังที่โรงหรือว่าดูหนังที่บ้าน
อืม
น่าจะที่บ้าน
เพราะอะไรนะ
เพราะว่าเราดูผ่าน เอ เอส Play โอ้โห
ว้า วแล้วคิดว่าพี่กินจะตอบว่าอะไรพีพี
พี่กินต้องตอบ เอ เอส Play แน่นอน
เอาล่ะ
เพราะว่าในสคริปต์บอก
เฮ้ยเราจะแฉทุกอย่างไม่ได้เลย
อย่าไปบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขา
เราจะต้องแฉทุกอย่างให้ได้เลย
เขาชอบดูหนังที่บ้านบิวกิ้นชอบดูหนังที่บ้านอยู่
เออ
อ่
เอ
แล้วเพราะว่าเวลาเขา
าโอเค
อ
เหนื่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะแบบเปิดดูหนังที่บ้าน
เนอะแล้วก็ เอ เอส Play อุ๊ยหนังเยอะ
หนังเยอะ
เออ
ซึ่งข้อนี้พีพีก็จะตอบว่า
ดูหนังที่บ้าน
อ่าผมว่าข้อนี้แหละจะตรงกันผมว่าจะตรงกันไปดูคำตอบจากบิวกิ้นครับ
อ่า ใช่คิดเหมือนกัน
ผมชอบดูหนังที่บ้านนะเพราะว่าผมมี เอ เอส Play ทำให้ผมแบบใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย พีพีก็ชอบ เอ เอส Play เหมือนกัน เพราะฉะนั้น พีพีต้องดูหนังที่บ้านครับ
ขอบคุณพี่กินค่ะ
คือ เนี่ยเป็นยังไงเมื่อกี้ถ้าเขาไม่เฉลยนะมันจะดูแบบอุ้ยใจตรงกันมากเลย
เป็นยังไง เออ เราก็เฉลยทุกอย่างแหกทุกกฎ เป็นคู่จิ้นที่แหกทุกกฎจริงๆเออ
เออ อ่ะ มาดูข้อต่อไปกันบ้างดีกว่าร้านอาหารที่บิวกิ้นพีพีไปด้วยกันบ่อยที่สุดคือร้านอะไร
อุ้ย insight มากเลยอะ insight มากเลยอะเออ
อันนี้ไม่ได้ให้เลือกไม่ได้มี choice ให้เลือกด้วยนะก็คือให้ตอบเลยว่าร้านอะไร
insight อะ
ร้านอาหารแล้วครับ
พี่พี่ตอบว่า
กินที่บ้านไหมล่ะกินที่บ้านแล้วก็ดู เอ เอส
<laughs> อุ๊ยอย่าไป
เฮ้ยร้านอาหารเหรอ
เออ
เอออันนี้ต้องคิดนิดนึงเลย
เพิ่งเคยเห็นลังเลครั้งแรก
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่ะ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ย่านไหน
อุ้ย
สุขุมวิท
อ่า
ร้านอาหารญี่ปุ่น ย่านสุขุมวิทและคิดว่ากินจะตอบว่าอะไรพี่
ร้านส้มตำ
น่าจะน่าจะร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
<laughs> อะไรอ
หรอ
อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่ะ พี่กินคะ ร้านอาหารที่ไปด้วยกันบ่อยที่สุดคือร้านอะไรคะ
ทุกร้านที่มี เอ เอส Point แลกได้เพราะสิทธิพิเศษเขามากมายทำให้ผมได้ส่วนลดได้นั่นได้นี่อะไรเงี้ยก็ชอบทุกร้านที่มี
นี่ไง
เอ เอส Point ครับ
ได้เลยบิวกิน
ซึ่งร้านอาหารญี่ปุ่นย่านอโศกก็ทำไม มีเหมือนกันเอ
ก็มีร้านนั้น
มี
Point
ก็มีก็ไปกินเพราะนี่
อ่า
เออ
แห
โอ้โหเขาสุดว่ะพีพีเขามาแรงมากเลยอ่ะ
จริง
เอออ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าตอบถูกเนาะเพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นนั้นก็มี Ace Point เหมือนกัน
ได้ครับ
อ่ะโอเค
ไปข้อที่สี่ครับพี่ดาว
ข้อที่สี่บิวกิ้นกับพีพีชอบทานขนมอะไรมากที่สุดพีพีชอบอะไรคะ
พี่นะครับพี่ช่วงนี้พี่ชอบทานไอติม
พีพีชอบกินไอติม
ครับ
แล้วคิดว่าบิวกิ้นชอบกินอะไร
ถ้าบิวกินตอบว่าชอบทานตุ๊กตาน้องอุ่นใจนี่มันจะฉีกไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะ
คนกินตุ๊กตา
บิลกินเขาต้องตอบว่าเขาชอบกินเขาชอบกินเค้ก
เขาชอบกินเค้ก
เค้กครับ
อ๋อเพราะอะไรเพราะอะไรมีเหตุผลไหมทำไมถึงคิดว่าเขาจะตอบว่ากินเค้ก
อ่า
ก็เห็นช่วงนี้เขากินเค้กบ่อย
อ่าโอเค
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นพี่กิ้นคะชอบทานขนมอะไรมากที่สุดคะ
ผมชอบทานไอศครีมโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาลครับผม ส่วนพีพีชอบทุกอย่างแต่กินแค่คำเดียว
อ่ะอันนี้จริงเวลาที่เราไปกินข้าวกับเพื่อนเราก็สั่งหมดทุกอย่างแล้วเราก็กินอย่างละคำ
เออ โอ้ย กินอย่างละคำเหรอ
มันอยากลองไง
เป็น testing set testing เมนู
อ๋อ
เราจะได้บอกคนอื่นได้ว่าร้านนี้อร่อยหรือเปล่าอ่
อ่าจริง
อ๋
า
ลูกจริงจริงเอออ่ะอันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ตรงเนาะ
อ เออ อ่ะ
ไม่ตรงถือว่าไม่ตรงวันนี้
ไม่ถือว่าไม่ตรงก็ได้อ่ะ
ไม่ไม่ตรงแต่ว่าได้ได้ซีนได้ซีนเออ
เออชอบมากเลยอ่ะ เออไปต่อที่ข้อสุดท้ายค่ะพี่โก้
ข้อที่ห้านะครับ คิดว่าระหว่างเน็ต เอ เอส ห้าจี กับ พี พี ใครแรงกว่ากัน ถ้าเกิดแรงนี่หมายถึงความการเต้นนะ การเต้น
อ่า
ใครเต้นแรงกว่ากัน
เออ คิดว่า พี พี อ่ะเต้นแรงสู้เน็ตของ เอ เอส ห้าจี ได้หรือเปล่า
สู้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเน็ต เอ เอส ห้าจี เนี่ยแรงจริงครับ
อ่าพี่พี่ตอบแบบนี้แล้วคิดว่าบิวกินตอบแบบไหนคะ
ตอบแบบนี้แน่นอนเป็นคำถามแบบว่าล็อกอยู่แล้ว
คำถามล็อกมงอ่ะ
มาดูคำตอบจากบิวกิ้นครับ
เอ เอส ห้าจี เนี่ยต้องบอกว่าเขาแรงมาก แรงแบบโอ้โหทั่วประเทศไทยเลย แต่ว่า พี พี เขาก็เต้นแรงเหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ พี พี เต้นให้ดู
โอ้น้องพี่สุดยอดมาก
บิวกินแสบมาก
คือ คือตะกี้กำลังคิดกันอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีให้พีพีเนี่ยได้เต้นโชว์
ให้พีพีเต้น
งานก็ไม่มา
เออ
เราไม่ต้องทำอะไรเลย บิวกิ้นจัดการให้แล้ว
อ่ะเพลงมาหน่อยแล้ว
ขอเพลงมาสักหน่อยเร็ว
เพลงอะไรดีอ่ะเพลงอะไรดีอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ดาวร้องเองนะหนึ่งสองสาม
หมูเด้งเหรอ
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
มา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 หมูเด้งหมูเด้งโทษทีโทษทีโทษทีอ่ะ
<laughs> มันติดลมอ่ะเนาะมันติดลมอะอยากดูอีก
เออ เขาก็เต้นแรงพอๆกัน
เออ ไม่แพ้ เอ เอส ห้าจี เลยนะครับผม
ถูกต้องค่ะเอาเป็นว่าก็รู้ใจกันไปหลายข้อเหมือนกันฟินๆไปเหมือนกันนะคะน่ารักมากๆเลย
ครับ ครับ
อ่ะ ถือว่าไม่ได้มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเกมนี้เป็นแบบว่า
ใช่
เออ service service ให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของคู่นี้นะ
เซอร์วิส
ให้แฟนๆได้
ครับ
happy กันไปนะคะเอาล่ะถือว่าเกมนี้ชนะทั้งคู่ไปเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้เซอร์ไพรส์ไหมแบบพี่กินเขามา
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กว่า
ว้า
แน่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเหรอ
ย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพูด
วะ
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ไปก่อนจะได้ดูว้าว
พูดไปก่อน
อ๋อ
อยากมีสิ่งก็
เออ
อ๋อ
ว้าว
จากนี้ทุกสิ่งคือเซอร์ไพรส์นะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวฝนอาจจะตกลงมาอีกรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม
ไม่ตกแล้วค่ะพอก่อนนะคะเออเอาเป็นว่ามีอะไรจะฝากถึงบิวกิ้นที่อยู่ทางด้านนู้นไหมคะ
<laughs>
ก็ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
อืมกรี๊ดได้ค่ะไม่ต้องนั่งยิ้มเฉยๆ
เออไม่ต้องเก็บมันไว้
กรี๊ดได้ไม่ต้องเก็บ
ก็เดี๋ยวกลับมาเจอ
ปล่อยมันออกมา
มันไว้
กัน
ปล่อยมันออกมา
เออเดี๋ยวกลับมาเจอกันขอไปเจอด้วยนะมากินข้าวกันนะ
เออเออเออ
โอเคโอเคค่ะโอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพีพีหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ